Krungsri เพลินเพลิน เรื่องเงินเรื่องง่าย ฟังได้เพลินเพลิน เรื่องชีวิตคิดให้ง่ายพอดแคสต์เรื่องราวชีวิตของผู้คนหลากหลาย แล้วคุณจะพบว่าการใช้ชีวิตง่ายกว่าที่คิด
สวัสดีครับผมบีอภิชาติ ขันธวิธิเจ้าของเพจ HR the Next Gen ตอนนี้ทุกคนกำลังฟังเรื่องชีวิตคิดให้ง่ายพอดแคสต์วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นอยากเป็น super salary man ต้องทำอย่างไร งานคือเรื่องใหญ่ของชีวิตนะครับที่ทุกคนต้องอยู่ด้วยกันแล้วก็ทำไปเกินกว่าครึ่งของเวลาในชีวิตแต่ในหลายคนนะครับต้องทุกข์ต้องทนนะครับกับงานที่ทุกวันที่ทุกคนจะต้องตื่นขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกดปุ่ม snooze แล้วกลับไปนอนต่อนะครับลองกดฟังเรื่องชีวิตคิดง่ายๆพอดแคสต์ตอนนี้นะครับแล้วเราอาจจะพบกับความสุขใหม่ในที่ทำงานไปฟังพร้อมกันเลยครับ พอเราพูดถึงเรื่องของเคล็ดลับการเลือกคนที่ HR ไม่เคยบอกนะครับวันนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด4ประเด็นที่เราอาจจะต้องมานั่งคิดร่วมกันดูนะครับสำหรับประเด็นแรกผมขอเริ่มต้นจากการที่เราเองจะต้องรู้จักตัวเราเองเป็นอย่างดีโดยการที่เราจะต้องรู้ว่าจุดแข็งของเราคืออะไรแล้วจุดอ่อนของเราคืออะไรนะครับถ้าวันนี้ยังไม่รู้ว่าอะไรที่มันเป็นจุดแข็งของเราอะไรที่มันเป็นจุดอ่อนของเราวิธีการที่เราทำกันอยู่บ่อยๆนะครับซึ่งง่ายที่สุดเลยก็คือการหาคนที่ใกล้ตัวเราแล้วเป็นคนที่เราน่าจะไว้ใจได้มากที่สุดนะครับให้เขาช่วยบอกเราทีว่าถ้าเขามองมาที่เราเขามองเห็นอะไรที่เป็นจุดแข็งในตัวของเราบ้างรวมไปถึงจุดอ่อนด้วยเช่นเดียวกันอีกวิธีการหนึ่งนะครับที่เราเองก็จะเห็นอยู่บ่อยๆในโซเชียลมีเดียนะตอนนี้นะครับก็คือการทำแบบประเมินต่างๆผมยกตัวอย่างที่มันชัดเจนอันนึงก็คือเรื่องของ Strength Finder นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้เราเห็นจุดแข็งของเราเองอย่างชัดเจนอีกอันนึงนะครับคือเรื่องของ MBTI Assessment นะครับที่ทำให้เราเองได้รู้ว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างเพราะฉะนั้นนะครับประเด็นที่1ที่เราจำเป็นจะต้องหาให้เจอคือการมี self awareness หรือรู้จักตัวเราเองเป็นอย่างดี ประเด็นที่2นะครับก็คือการที่เราจะต้องรู้ว่าองค์กรที่เราอยากจะไปทำงานด้วยเขามีคุณลักษณะแบบไหนเขามีธรรมชาติในการทำงานที่แตกต่างจากองค์กรอื่นๆอย่างไรนะครับถ้าวันนี้เราแยก category นะครับขององค์กรออกเป็น3แบบคือองค์กรขนาดใหญ่องค์กรขนาดเล็กแล้วก็องค์กรที่เป็นสตาร์ทอัพทั้ง3ลักษณะขององค์กรนะครับก็จะมีจุดเด่นและจุดด้อยที่มีความแตกต่างกันองค์กรที่เป็นองค์กรขนาดใหญ่มีจำนวนคนทำงานอยู่ในองค์กรนั้นๆค่อนข้างเยอะสิ่งที่เป็นจุดแข็งสำหรับองค์กรในลักษณะนี้เลยก็คือการที่องค์กรเหล่านั้นอาจจะมีโอกาสที่ค่อนข้างมากรวมไปถึงนะครับมีคนอยู่หลากหลายให้เราได้เรียนรู้วิธีการทำงานกับคนที่มีความคิดที่แตกต่างกันแต่สิ่งที่มันจะเป็นจุดอ่อนลงมานิดนึงนะครับสำหรับองค์กรที่มีขนาดใหญ่ก็คือเมื่อเราไปทำงานเราอาจจะได้ทำงานในสายเดียวนะครับเพราะเขาแบ่งงานออกให้คนหลายๆคนมาทำงานร่วมกันในขณะที่องค์กรที่มีไซส์เล็กกว่ามีจำนวนคนทำงานที่น้อยลงไปเนี่ยคนคนหนึ่งนะครับอาจจะได้ทำงานที่มีความหลากหลายมากขึ้นทำงาน HR แล้วก็อาจจะต้องไปทำงานที่เป็น Marketing ด้วยไปทำงานเซลล์ด้วยนะครับไปทำงานแอดมินด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นจุดเด่นขององค์กรที่มีขนาดเล็กเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะครับที่บอกว่า อยากจะเข้าไปทำงานในองค์กรหนึ่งแล้วอยากที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่หลากหลายในเรื่องของการทำงาน องค์กรขนาดเล็กเองนะครับก็อาจจะเป็นองค์กรที่เหมาะสมกับเราก็ได้เช่นเดียวกัน ในขณะที่องค์กรที่เป็นสตาร์ทอัพส่วนใหญ่แล้ว คนที่ทำงานในองค์กรสตาร์ทอัพก็จะได้ใกล้ชิดกับผู้บริหารนะครับเพราะองค์กรหนึ่งคือมีขนาดเล็กเพิ่งจะเริ่มต้น เพราะฉะนั้นการทำงานในองค์กรที่เป็นสตาร์ทอัพเราก็จะได้เรียนรู้จากผู้บริหารหรือเจ้าของโดยตรง แต่ในขณะเดียวกันนะครับองค์กรที่เป็นองค์กรสตาร์ทอัพก็อาจจะมีความรู้สึกว่าทำงานค่อนข้างหนักทำงานอยู่ตลอดเวลาเพราะองค์กรเพิ่งจะเริ่มต้น เพราะฉะนั้นมีหลาย ๆ เรื่องที่จะต้องทำแน่นอน ดังนั้นนะครับในประเด็นที่ 2 เราเองก็จะต้องรู้ว่าคนแบบเราเนี่ยที่มีจุดแข็งแบบนี้ ถ้าจะต้องไปทำงานในองค์กรที่มีคุณลักษณะที่มันแตกต่างกัน เรามองเห็นจุดแข็งนะครับแล้วก็จุดอ่อนขององค์กรเหล่านั้นอย่างไรบ้าง จะตอบโจทย์ในสิ่งที่ชีวิตเราต้องการหรือเปล่า เมื่อเราตัดสินใจได้ชัดเจนแล้วนะครับว่าเราจะเดินหน้าไปในองค์กรในลักษณะแบบไหนนะครับ ประเด็นที่3นะครับการเตรียมตัวที่ดีเพื่อให้เราได้งาน เคล็ดลับที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือการที่ตัวเราเองจะต้องเขียนโปรไฟล์นะครับหรือเขียนเรซูเม่ให้กับองค์กรใดองค์กรหนึ่งแบบ one on one นะครับหรือ1ต่อ1เลยนะครับอย่าใช้วิธีการมีโปรไฟล์ฉบับเดียวหรือเรซูเม่ฉบับเดียวแล้วหว่านไปในทุกๆ บริษัท เพราะถ้าเราหว่านแบบนั้นนะครับก็เท่ากับว่าไม่ได้เห็นเลยว่าองค์กรเหล่านั้น เขาต้องการคนที่มีคุณลักษณะแบบไหน อีกหนึ่งเคล็ดลับที่สำคัญในการที่จะเขียนโปรไฟล์ของเราให้มีความโดดเด่น คือพยายามเขียนในสิ่งที่เขาอยากจะรู้ ไม่ใช่เขียนในสิ่งที่เราอยากจะบอก และประเด็นสุดท้ายครับประเด็นที่ 4 ในวันนี้นะครับตัวองค์กรเองก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกคนทำงาน เช่นเดียวกัน แล้วสิ่งที่องค์กรต้องการนะครับ องค์กรต้องการคนที่เหมาะสมนะครับ อาจจะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่จะต้องเป็นคนที่เหมาะสมกับองค์กรที่สุด เท่าที่องค์กรจะพยายามเลือกหามาให้ได้นะครับ ดังนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้ทั้ง 4 ประเด็น และทั้ง 4 ประเด็นนี้นะครับก็น่าจะเป็นประเด็นที่ช่วยให้เราสามารถหางานได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมครับ เรื่องของ Toxic Friend นะครับมันเป็นสิ่งที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นในที่ทำงานได้เป็นเรื่องปกติ ดังนั้นนะครับในการที่เราจะทำงานร่วมกันกับคนอื่น ๆ ได้ สิ่งที่จำเป็นจะต้องมีก็คือตัวเป้าหมายของเราแน่ๆ แล้วจะต้องเป็นเป้าหมายที่ร่วมกันทั้งตัวเราเอง เป้าหมายของทั้งทีมนะครับ เป้าหมายของทั้งองค์กรเป็นที่ตั้งไว้ก่อน มันจะเป็นตัวช่วยส่งเสริมให้ตัวเราเองนะครับ ไม่ไปสนใจมากกับเรื่องของ Toxic Friend ที่เกิดขึ้นในองค์กร อย่างไรก็ตามนะครับ หลักการที่สำคัญที่จะทำให้ตัวเราเอง สามารถที่จะเอาชนะกับสถานการณ์ที่เราจะต้องทำงานร่วมกันกับคนที่เราไม่ชอบได้เนี่ยนะครับ ก็คือการที่เราจะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน การให้เกียรติซึ่งกันและกันในที่นี้นะครับ หมายถึงจะต้องเคารพในความคิดของคนอื่น คือหลักการพื้นฐานอันที่1นะครับที่จะทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่สำคัญอีกเรื่องนึงนะครับ เราเองก็น่าจะพอรู้อยู่ด้วยเช่นเดียวกันว่า เรื่องที่เราไม่ชอบคนอื่นก็อาจจะไม่ชอบ 2 เรื่องที่สำคัญที่เป็นเรื่องของหลักการนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือเรื่องของการให้เกียรติและเคารพซึ่งกันและกัน ในขณะที่ตัวเราเองก็อย่าพยายามเป็นคนในแบบที่เราไม่ชอบ ตัวนี้คือหลักการพื้นฐานเบื้องต้นนะครับที่จะทำงานร่วมกันกับผู้อื่นอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวเราเองจะต้องกลับมาคิดให้ได้ด้วยว่าคนที่เราจะต้องร่วมงานด้วยใน1องค์กรจะมีอยู่ทั้งหมด4ลักษณะด้วยกันนะครับ1ก็คือมาในลักษณะของการเป็นหัวหน้า ลักษณะที่2นะครับคือลักษณะของการเป็นลูกน้อง ลักษณะที่3นะครับคือลักษณะของลูกค้า ลักษณะที่4คือลักษณะของเพื่อนร่วมงาน วิธีการในการที่จะเอาชนะใจคนทั้ง4ประเภท keyword ที่สำคัญนะครับก็คือ empathy หรือการเอาใจเขามาใส่ใจเรา ทุกครั้งที่เปิดปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหากับใครก็ตาม สิ่งที่ดีที่สุดนะครับคือการที่ตัวเราเองจะต้องรู้ว่าต้นเหตุของปัญหาเหล่านั้นมันคืออะไร ทุกครั้งที่เจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นกับใครก็ตาม สิ่งที่เราจะต้องมีคือการมี empathy จะเป็นตัวที่ทำให้เราเห็นปัญหาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วเราเองนะครับก็จะสามารถหาทางที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ไม่ยาก ไอตัวของปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทำงานไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของหัวหน้าหรือลูกน้องนะครับหรือไม่ว่าใครก็ตามสิ่งที่ส่งผลกระทบกับเรามากๆเลยก็คือการที่จะทำให้เรารู้สึก burnout จากการทำงานได้นะครับอาการของการ burnout เนี่ยครับคือสิ่งที่เราเองจะต้องกลับมาวิเคราะห์ตัวเราเองอยู่บ่อยๆว่าเราเจออาการในลักษณะแบบนี้มากน้อยแค่ไหนสิ่งที่น่าจะเป็นปัญหามากที่สุดในการทำงานสำหรับคนเราในองค์กรในตอนนี้นะครับก็คือปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์กับคน ดังนั้นนะครับเราเองเมื่อรู้ว่าเรามีปัญหาในเรื่องของการทำงานกับคนก็จะต้องมองให้ออกครับว่าปัญหาตัวนั้นมันเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้หรือไม่วิธีการที่เราจะต้องมองนะครับคือการที่จะต้องดูว่าตัวเราเองมีอำนาจมากแค่ไหนในการแก้ปัญหาในเรื่องของคนยกตัวอย่างเช่นมีปัญหาในเรื่องของการทำงานกับหัวหน้าเรามองออกว่าเราไม่สามารถที่จะจัดการอะไรกับหัวหน้าได้แน่ๆนะครับสิ่งที่เราต้องทำอาจจะต้องลองไปดูว่าเราจะมีวิธีการทำงานแบบไหนไปปรับ process การทำงานของเราไหมให้มีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งนะครับกับหัวหน้าได้น้อยที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเรา burnout หาปัญหาให้เจอนั่นคือตัวช่วยอันหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เราจะต้องหาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการที่เราเองจะต้องสร้างแรงจูงใจที่ดีให้กับตัวเราเองในทุกๆ ครั้งที่เกิดอาการ burnout แต่ละคนอาจจะมีวิธีการในการสร้างแรงจูงใจที่ดีให้กับตัวเองแตกต่างกันลองกลับไปประเมินดูครับว่าในก่อนหน้านี้ที่เราเจอ burnout มาวิธีการแบบไหนที่สร้างแรงจูงใจที่ดีให้กับตัวเราเองได้มากขึ้นกว่าเดิมก็น่าจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราเองนะครับหลุดจากอาการ burnout ได้ไม่ยากครับ Work อย่างไรให้ Life Balance Work อย่างไรให้ Life Balance สำหรับในหัวข้อนี้นะครับในวันนี้นะครับหลายๆองค์กรเองหรือตัวเราเองนะครับถ้าเรากลับมาพิจารณาตัวเราเองเนาะเราอาจจะรู้สึกได้ว่าช่วงนี้เราทำงานอาจจะหนักกว่าช่วงก่อนนี้มาค่อนข้างมากด้วยสถานการณ์ขององค์กรเองนะครับที่จะต้องปรับเปลี่ยนตัวเราเองค่อนข้างเยอะเนาะแต่การทำงานในเรื่องของการที่จะ work hard นะครับในทุกวันนี้นะครับมันคือองค์ประกอบสำคัญเลยนะครับที่จะทำให้ตัวองค์กรและตัวเราเองเกิดการเปลี่ยนแปลงไป แต่ถ้าอยากมี work life balance ที่ดีในช่วงที่เราต้อง work hard นะครับ สิ่งที่เราต้องกลับมาคิดก็คือจะ work ยังไงให้มัน smart ด้วย ดังนั้นนะครับ การที่จะทำให้เรามี work life balance ที่ดีตัวช่วยนะครับ คือเราจะต้องเพิ่มเติมในเรื่องของ work smart work smart ทำอย่างไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเราต้องรู้จักบริหารเวลาของเราให้เป็นนะครับ จัด prioritize งานของเราให้ได้อะไรสำคัญทำก่อน อะไรสำคัญน้อยลงไปค่อยทำทีหลังนะครับ นี่คือเรื่องแรกของการที่ทำให้การทำงานของเรามีความ smart มากขึ้นกว่าเดิม อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ก็คือการจะต้อง reskill แล้วก็ up skill นะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยพูดกันถึงเรื่องของจุดแข็งของเราไปแล้วเนาะตอนที่เรามาเริ่มงานใหม่ๆนะครับ ตัวนั้นเองเราก็ต้องกลับมาวิเคราะห์เช่นเดียวกันครับ ว่าจุดแข็งเดิมที่เราเคยมีอยู่ณปัจจุบันมันยังใช้ได้ในการทำงานของเราอยู่หรือไม่ ถ้าเกิดว่ามันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้อง up skill แล้วก็ re skill ของตัวเราเองนะครับ เพื่อให้เรามีจุดแข็งที่เพิ่มเติมขึ้นมา แล้วมันเหมาะกับงานในปัจจุบัน เมื่อเรามีจุดแข็งที่ดีขึ้นแล้วนะครับ และเป็นจุดแข็งที่เหมาะกับงาน ก็น่าจะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เรา work smart ได้มากขึ้นกว่าเดิม แต่อย่างไรก็ตามนะครับ work life balance ของแต่ละคนนะครับอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนนะครับอาจจะ happy มากกับการที่ได้ทำงานติดต่อกันวันละ 10 ชั่วโมงนะครับเป็นเวลาสัก 1 สัปดาห์ แล้วสัปดาห์ถัดไปนะครับขอพักยาวๆเลย เปิดโปรเจกต์ใหม่ค่อยมาทำงานกันอีกที ในขณะที่อีกคนนะครับก็อาจจะมีความรู้สึกว่าทำงานแบบนั้นคงไม่ไหว ขอทำงานวันละ 5 หรือ 6 ชั่วโมง ติดต่อกันไปตลอดอาจจะดีกว่า ดังนั้นนะครับในเรื่องของ work life balance ของแต่ละคน ก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเช่นเดียวกัน เราคงเอาวิธีการที่เป็น work life balance ของเรานะครับไปเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับต้องรู้จักตัวเราเองเป็นอย่างดีว่าไลฟ์สไตล์ในแบบเรา เราใช้วิธีการในการที่จะ work life balance แล้วทำให้การทำงานของเรามีประสิทธิภาพได้อย่างไรคำว่ามีประสิทธิภาพตัวนี้นะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการทำงานในปัจจุบัน และถ้าตัวเราเองนะครับอยากที่จะเป็น super salary man สิ่งที่ช่วยเสริมนะครับให้กลายเป็น super salary man นะครับตัวที่1นะครับก็คือการที่จะต้องมี growth mindset สำหรับคำว่า growth mindset นะครับ2ประเด็นที่สำคัญนะครับสำหรับสถานการณ์ในตอนนี้นะก็คือตัวที่1ครับ welcome change มีความสบายใจในการที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลานะครับเมื่อไหร่ที่เกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่รู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่ทำให้ตัวเราเองสูญเสียนะครับในเรื่องของเวลาในการที่จะทำงานหนักมากกว่าเดิม ตัวที่2นะครับคือ adaptability นะครับคือความพร้อมในการที่จะปรับตัวไปกับสถานการณ์ต่างๆ วันนี้เราจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่รอบตัวเรา ถ้าไม่ปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังพยายามยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆกับวิธีการเดิมๆนะครับไม่เปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับสถานการณ์กับองค์กรนะครับกับรูปแบบของการใช้ชีวิตก็อาจจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะครับแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเป็น super salary man ได้เช่นเดียวกัน แต่การที่จะเป็น super salary man นะครับเราเก่งแต่เรื่องงานอย่างเดียวคงจะไม่ได้นะครับเป้าหมายในเรื่องงานก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่นี่อีกหนึ่งเป้าหมายที่สำคัญนะครับในการใช้ชีวิตปัจจุบันก็คือเป้าหมายในเรื่องของการเงิน ดังนั้นจะต้องรู้จักวางแผนในเรื่องการทำงาน ประกอบไปกับเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการใช้เงินของเราด้วยเช่นเดียวกัน ในอดีตนะครับอย่างตัวผมเองไม่เคยสนใจเลยนะครับในเรื่องของการวางแผนการเกษียณอายุเนาะเพราะรู้สึกว่ามันอาจจะไกลตัวแต่วันนี้นะครับเราเห็นสถานการณ์ในหลายๆอย่างนะครับในหลายๆบริษัทหลายๆองค์กรนะครับมีการปิดตัวไปแล้วก็อาจจะทำให้ตัวเราเองนะครับโดยเฉพาะคนที่มีอายุสักประมาณ 35-45 ปีนะครับเริ่มกังวลแล้วว่าจะหางานได้ยากกว่าเดิมหลายๆองค์กรนะครับไปโฟกัสในเด็กที่เพิ่งจบนะครับมีประสบการณ์ไม่มากเท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะสามารถที่จะ control นะครับในเรื่องของเงินเดือนของพนักงานเหล่านั้นได้ดังนั้นนะครับเมื่อความไม่แน่นอนมันเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีการวางแผนในเรื่องของการเงินเอาไว้เลยเราอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของการที่จะใช้ชีวิตของเราต่อไปได้สิ่งที่ทำให้เราเป็น super salaryman นะครับนอกเหนือจากการที่เราจะวางแผนได้ดีในเรื่องของการทำงานวางแผนได้ดีในเรื่องของการเติบโตในสายงานของเราแล้วเราอาจจะต้องวางแผนให้ดีในเรื่องของการเงินด้วยเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราอยากจะเป็น super salaryman นะครับเราต้องคิดตั้งแต่จุดเริ่มต้นของตัวเราเองอยากจะไปทำงานที่องค์กรไหนนะครับก็จะต้องรู้ว่าองค์กรนั้นเขาต้องการคนแบบไหนก็ต้องรู้ว่า self awareness หรือจุดแข็งของเราคือเรื่องอะไรจับ2ตัวนี้นะครับมานำเสนอให้กับองค์กรได้รู้จักเราเพื่อเพิ่มโอกาสให้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนั้นๆนะครับแล้วเมื่อเราเองนะครับได้มีโอกาสไปร่วมกับองค์กรนั้นแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องยอมรับให้ได้ก็คือเราเองอาจจะต้องทำงานร่วมกันกับคนที่เราไม่ชอบก็จะต้องวิเคราะห์ให้ออกด้วยว่าการที่เขาทำงานร่วมกับเราแล้วนะครับแล้วเราไม่ชอบเขาเราไม่ชอบเขาในเรื่องอะไรเพื่อที่เราเองจะได้หาให้เจอครับว่าวิธีการในการแก้ปัญหาตรงนั้นเราสามารถทำอะไรได้บ้างอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะครับในการที่จะทำให้ตัวเราเองนะครับกลายเป็น super salaryman นะครับเราจะต้องไม่ได้เก่งแต่เพียงแค่เรื่องงานเท่านั้นนะครับเราเองจะต้องรู้จักบริหารเงินของเราให้เป็นนี่คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องรำลึกถึงอยู่ตลอดเวลาครับ นี่คือมุมมองเรื่องชีวิตคิดให้ง่ายจากผมบีอภิชาติ ขันธวิธิเจ้าของเพจ HR the Next Gen และตอนต่อไปจะเป็นใครที่มาแชร์เรื่องสนุกๆแฝงไปด้วยแง่คิดดีๆติดตามกันได้ใน Krungsri เพลินเพลินพอดแคสต์กับรายการเรื่องชีวิตคิดให้ง่ายแล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตง่ายกว่าที่คิด